คือคือสิ่งที่น่าต้องตั้งข้อสังเกตก็คือประเด็นนี้เนี่ยบิ๊กป๊อดก็ถูกตั้งคำถามใช่ไหม่
ใช
บิ๊กป๊อดพลเอกพัชรวาทได้ถูกสื่อถามกันว่าเอ๊ะทำไมตัวท่านเองไม่ได้มากำกับดูแลกระทรวงซึ่งเป็นโควต้าของพลังประชารัฐเนี่ยมีคำตอบไหมคะ
ใช่ ใช่ คือวันนั้นน่ะพี่เป็นคนถามเองเลย เพราะว่าอะไรป่ะ
อ่า
เพราะว่าบิ๊กป๊อดเนี่ยสื่อบ่นว่าไม่ค่อยพูดคุยกับสื่อ ไม่ค่อยออกสื่อ ไม่ค่อยอะไร คือโดยบุคลิกของบิ๊กป๊อดเขาก็ไม่ค่อยพูด และอย่างหนึ่งคือเขาไม่ เขาไม่ชินกับสื่อ
คือปกติอะ
นักข่าวทำเนียบ
ถ้าพูดตรงๆอะบิ๊กป๊อดอะคือคนอยู่เบื้องหลังไม่เคยออกมาอยู่ข้างหน้าม่านแบบนี้
ใช่ ใช่ แล้ว แล้วโดย โดยบุคลิกแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้พูดอะไรเยอะด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ แต่วันนั้นเนี่ย พอทีมงาน ทีมงานของบิ๊กป๊อดมาถึงทำเนียบก่อนใช่ไหม นักข่าวก็เลยเข้าไปคุย แล้วก็ประสานว่าขอสัมภาษณ์ได้ไหม ออกสื่อบ้างชี้แจงนู่นนะ อ่า น้องเขาก็เลยประสานให้ บิ๊กป๊อดก็บอกว่าโอเค ก็คือเดี๋ยวพอลงรถเนี่ย ปรากฏว่าตอนที่รถบิ๊กป๊อดมาถึงอ่ะ สัมภาษณ์คุณชัยยาพรหมมากำลังน้ำไหลไฟดับเรื่อง
อ่าอ่าอ่า
เรื่องแบ่งเก้าอี้
พรังพรูพรังพรู
ใช่ เรื่องแบ่ง แบ่งโค ไอแบ่งกระทรวงไอเออ
กระทรวงเกษตรเนี่ย
แบ่งโควต้าคุมกระทรวงเกษตรอยู่ ก็ อ่า บิ๊กป๊อดก็เลยต้อง รถต้องถอยไปแล้วแกก็ขึ้นประตูข้างนักข่าวก็ต้องวิ่งกรูบางส่วนก็เลยต้องไปถาม
อืม
ก็นี่แหละก็เลยถามว่า เออเนี่ย การแบ่งงานเนี้ยแบบข้องใจไหมที่ไม่ให้ท่านซึ่งคุมพลังประชารัฐก็บอกว่ามันเป็นอำนาจของนายก พูดแบบนิ่มๆ
อืม
เป็นอำนาจของนายก
อันนี้คือคำตอบบิ๊กป๊อด
ใช่ บิ๊กป๊อดบอกว่ามันเป็นอำนาจนายก เมื่อนายกแบ่งมา แบ่งหน้าที่มาแบบนี้เนี่ย ผมก็ทำให้เต็มที่ ก็ทำให้เต็มที่ยืนยันว่าไม่ได้มีความขัดแย้ง
คือ คือถ้า ถ้าให้ให้เห็นให้ดูนัยยะเหมือนกับให้บอกไงว่า ก็คนเขาแต่งตั้งแบบนี้
เออ
ประมาณนั้นน่ะ
ใช่คือ
มันก็เหมือนคุณก็ไปอ่านนัยยะกันเองสิ
คือ
อืม
ใช่ คือ คือสไตล์บิ๊กป๊อดเนี่ยเขาจะไม่ คือถ้า ถ้าเป็นแบบ fake fake เนี่ยเขาจะบอก อุ้ยไม่มีอะไรหรอกครับ เพราะว่าหน้ามันอย่างนี้ผมก็ได้แต่หมด
ถ้าเป็นบิ๊กป้อมอาจจะตอบแบบนี้
ใช่แต่พอดีเป็นบิ๊กป๊อดเขาก็ตอบตรงๆ ก็นายกแบ่งมา
อืม
ก็ต้อง ก็ต้องรับอ่ะใช่ไหมเออ
ก็ใช่คุณไปถามนายกสิทำไมแบ่งแบบนี้ไงเหมือนกับบอกสื่อแบบนี้
เออประมาณนั้น แต่แต่สไตล์พูดแกจะเงียบๆนิ่งๆ สไตล์นั้นไง เพราะฉะนั้นอ่ะก็ไว้รอดูว่าบิ๊กป๊อดเนี่ย นักข่าวตั้งข้อสังเกตแล้วว่าดูแกหงอยๆ
อื
ดูแกเหงาเหงา
ม ดูแผ่วๆดูเหมือนกับ
คือ ดูเหมือน
ไม่มีพลังด
เออ ดูเหมือนูแบบดู คือจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญนะ นักข่าวเราจ้องตลอดนะ แต่เหมือนแกพยายามจะหลบสื่อหรือไม่ค่อยอยากจะคุย อาจจะหนึ่งไม่ชินกับพวกเรา อาจจะคือต้องนักข่าวสายตำรวจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แกเซ็งๆอะไรหรือเปล่าคะ
ใช่ อาจจะเซ็งตรงที่ว่าหนึ่งที่มาคือพรรคพลังประชารัฐก็รู้กันอยู่ว่าปัญหาเรื่องพลเอกประวิตรตอนที่สวสายพลเอกประวิตรโหวตไม่เอาคุณเศรษฐา
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
มันก็เหมือนแบบมันมีเรื่องคาใจอ่ะ มันมีแบบคาใจกันระหว่างรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกับทางพลเอกประวิตรอยู่ แล้วตัวบิ๊กป๊อดก็เป็นน้องชายแท้ๆด้วย
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความรู้สึกแบบ มันอาจจะมีอะไรในใจอยู่ก็เลยทำให้บิ๊กป๊อดเนี่ยดูไม่ค่อยชื่นมื่นเท่าไหร่นะ แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ บิ๊กป๊อตเนี่ยที่พี่เคยเล่าไงว่าตอนนั้นที่เราตั้งข้อสังเกตที่บอกว่าสวสาย
ปฏิบัติการอ๋อเรื่องสว
ใช่สวสายบิ๊กป๊อตอ่ะก็ยังโหวตหนุนคุณเศรษฐาเลยจนบิ๊กป้อมมางอน
ค่ะ อืม
วันก่อนพี่เจอบิ๊กป๊อตพี่ก็เลยคุยบอกว่าเอาพี่ตกลงไปหาลุงป้อมยังเพราะว่าพลเอกประวิตรจะเห็นได้ว่าเงียบกริบเลยใช่ไหมตั้งแต่ประกาศว่าฉันเดี๋ยวจะลาออกแต่ยังไม่ลาออกเนี่ยจะดูแลพรรคพลังประชารัฐอย่างเดียวเนี่ย
อืม แต่ว่ากลับมีข่าวในการตั้งทีมยุทธศาสตร์อะไรขึ้นมาใช่ไหมคะของพรรคอะ
ใช่คืออันนั้นของพรรคใช่แต่ว่าแกเงียบเลยเพราะว่าแกไปเที่ยวไปญี่ปุ่นไปืพักผ่อนไปเขาแซวกันว่าไปหลบเลียแผลใจไป
อ ม ตอนนี้เหรอคะ
กลับมาแล้วสัปดาห์ที่แล้วอ่ะไป
อ๋อ กลับมาแล้ว แสดงว่าสวนทางกับบิ๊กป๊อก บิ๊กป๊อกนี่ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม
บิ๊กป๊อกเขาก็จะตั้งใจว่าเขาจะไปญี่ปุ่นแต่เขาคงเช็คแล้วว่า
อ่าฮะ อ๋อยังไม่ไปเหรอคะ
ไม่หมายถึงว่าเขาตอนที่สัปดาห์ก่อนนะเขาบอกว่าเขาอยากจะไปญี่ปุ่น
อ๋อ แต่ไปสวนกัน
ใช่ตอนแรกพี่เช็คก็ยังคิดเลยว่าไปด้วยกันหรือเปล่าปรากฏว่าไม่ใช่
อ่าฮะ ไปคนละเที่ยวอืม
เออคือเขายังไม่เขายังไม่เคลียร์ใจกันไงพี่น้องสามปอเพราะฉะนั้นก็คือไปคนละเที่ยวบิ๊กป้อมเนี่ยก็คือไปพักผ่อนอะไรเงี้ยยังมีคนแซวเลยว่าไปแช่ออนเซ็นแล้วเนี่ยดีขึ้นไหม
อืม
แผลแผลในใจอ่ะแต่ว่าบิ๊กป๊อตบอกว่าไม่มีอะไรแล้วคือเข้าไปคุยกับพลเอกประวิตรก็คือเข้าไปบ้านป่ารอยต่อแหละก็ไปเคลียร์กันหลังจากที่มีคนไปบอกว่าเอ้ยเนี่ยสวโหวตอย่างนั้นอย่างนี้บิ๊กป๊อตก็เลยบอกว่าคุยกับพี่ป้อมแล้วไม่มีปัญหาพี่ป้อมเข้าใจแล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่าแต่ว่าแกก็บอกว่าพี่น้องคุยกันได้ประมาณนี้
อืม อืม คำว่าเข้าใจคือเข้าใจแล้วว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้
ใช่แล้วมันก็
เออ
พี่ว่า
ก็ต้องก็ต้องไปแล้ว ต้องกลับบ้านจริงๆ อย่างนั้นหรือเปล่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มันอาจจะเป็นมีผลกับเรื่องของกระแสข่าวหรือเปล่าว่าเฮ้ยอนาคตของพรรคพลังประชารัฐจะไปยังไง
อืม อืม
เพราะว่าพี่ดูเหมือนบิ๊กป๊อตอ่ะเหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะทำงานการเมืองเท่าไหร่นะคือเหมือนเหมือนอาจจะยังอยากอยู่ข้างหลังแต่ไม่ได้มาอยากอยู่ข้างหน้า
ถ้าให้ตาเป๋าอ่านนะ ตาเป๋าว่าตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะมี
อืม
มีดีลกันอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า กับการเข้ามาดำรงตำแหน่งหน้าม่านเนี่ยใช่ไหมคะ
อืม เออเออ
เหมือนกับว่าเขาคงผิดคาดหรือเปล่า กับการใช่ใช่เหมือนกับว่าอาจจะเดิมว่า
เดิมจะเป็น อืม
คือก่อนที่ก่อนหน้าที่เราคุยกันเนี่ย เรามองว่าเฮ้ยมันมีปฏิบัติการยึดพรรคโดยน้องชาย
อืม กับ
กับลูกน้องใช่ไหมคะน้องน้องกับน้องน้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
น้องเลิฟ อ่าน้องเลิฟ
น้องชายกับน้องเลิฟเออเนี่ยแหละ
แท้ๆเออ อ่า
จับมือเป็นปฏิบัติการยึดพรรคให้ลุงกลับบ้าน แต่กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ย
อืม
น้องชายกับน้องเลิฟเนี่ย ก็เหมือนจะแยกกันแล้ว
ใช
เพ่ราะว่าน้องเลิฟเอิงเนี่ย น้องเลิฟเนี่ยทะเยอทะยานแล้ว ก็คือเหมือนกับว่ามองว่าอยู่ตรงนี้มันไม่มีอนาคตแล้ว
อืม
เพราะงั้นจึงเปิดดีลย่อยของตัวเองต่างหากไปอีกใช่ไหมก็เริ่มเห็นร่องรอยเลยใช่ไหมคะ
อืม เออ
ตั้งแต่เขาบอกว่าดีลเนี่ยถ้าไปอ่านอ่านตั้งแต่สนามเลือกตั้ง
อืม
ที่เขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยเองก็ส่งคนที่ไม่ใช่เกรด เอ มาแข่ง
อืม
แถมพอส่งคนแรกเป็นเกรด บี มาให้ก็ไม่เอาต้องเอาเกรดที่ต่ำกว่านั้น <laughs> ใช่ไหมคะจนสุดท้ายก็เลยก็ได้แบบว่ายกจังหวัดมา
<laughs> อ่า อ่า
เขาบอกว่านั่นอะเริ่มเห็นเปิดดีลตรงนั้น แล้วพอมาตรงนี้อีก มาเปิดดีลว่าเดี๋ยวจะดูแลกระทรวงเกษตรให้
อื
ใช่ไหมคะ
ม อ่า
โดยก็ต้องให้ไปขึ้นกำกับกับคนของเพื่อไทยด้วย ไม่ต้องขึ้นกำกับเขาเขานั่นหมายความว่า
อืม
ตัดออกเลย
ใช่
ไม่เอาแม้กระทั่งน้องอ่ะ
แล้วเขาก็เขาคงเช็คเรื่องของท่อน้ำเลี้ยงทุนเทินอะไรด้วยน่ะ
อ่า ใช่ เพราะว่าที่ที่รู้มาเนี่ย บ้านป่ารอยต่อที่พี่เล็กบอกมันก่อนเนี่ยที่บอกว่านอกจากจะปิดบ้านแล้ว ปิดบ้านคือไม่ให้ไม่ต้องมาเกี่ยวกับนักข่าวแล้ว
อืม
ปิดวาล์วด้วย
<laughs> ปิดท่อเหรอ
ปิดปิดท่อด้วยปิดวาล์วท่อด้วยเขาบอกว่าระส่ำไม่น้อยเลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็แหมเปิดวาล์วเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับคนในพรรคแต่พอปิดวาล์วเนี่ยก็เริ่มมีความระส่ำกับคนในพรรคเริ่มมีความคิดในการมองอนาคตของตัวเองในวันข้างหน้าแล้วเพราะงั้นมันก็เลยปูมาสู่สิ่งที่พี่เล็กพูดไงว่าเป็นไปได้ว่าพรรคพลังประชารัฐ
วาล์วท่อ เออ อืม
ในวันข้างหน้าอาจจะยุบกิจการ
ใช่แต่ว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เป็นปีเพราะว่าพี่มองว่าบิ๊กป้อมอ่ะคือด้วยความที่ว่าประกาศตัวไปแล้วว่าฉันจะดูแลพรรคนี้ไม่ใช่พรรค
ใช่ไหมคะ อืม
ไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจนะแล้วฉันจะอยู่ดูแลไปจนวันตายเนี่ยมันก็ต้องมีการทิ้งระยะพอสมควรแล้วก็คือไอ้ตัวที่มันจะชี้ก็คือเรื่องเรื่องทุนนี่แหละ
อ่าอ่า อืมอืม
ที่เหมือนกับว่าทุนไม่ค่อยไหลเข้าเลยมีแต่ไหลออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพลเอกประวิตรก็คงจะต้องมานั่งคิดแล้วว่าจะก้าวเดินต่อไปยังไงแล้วยิ่งมีปัญหากับทางพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณจากเรื่องการโหวตในสภาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
มันก็ต้องแบบคือเหมือนกับว่าอนาคตมันไม่รุ่งแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นพลเอกประวิตรอาจจะต้องมีการปรับแผนแต่ว่าอยู่ๆจะไปประกาศเอ้ยฉันพอแล้วฉันถอยแล้วเนี่ยมันก็จะเสียฟอร์มพี่ใหญ่
ใช่ใช่ คือมันก็มันก็เกิดการเปรียบเทียบเนาะในขณะที่น้องอีกคนนึงเนี่ยเขาลงแบบโอ้โหสง่างามลงแบบลงสวยอะใช่ไหมคะแต่
ใช่ เออเหอะ ใช่ อ่า
ของบิ๊กป้อมเองยังยังลงไม่สวยนะ
ใช่ยังลงไม่ได้ไง
คือไปแบบนี้เออยังยังไปแบบเหมือนกับว่ายังมีคำคอรหาหลายๆอย่างยังมีความรู้สึกว่าฉันฉันต้องฉันต้องเจ็บอยู่อ่ะเออ
ก็เลย ใช่ไงคือคือพี่ถึงมองไงว่าพลเอกประวิตรเนี่ยถ้าจะถอยอ่ะมันต้องมันต้องให้สวยกว่านี้นิดนึง
อ่ามันต้องให้แบบว่าแบบถอยอย่างเสือนิดนึงอ่ะ
เออ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ๆแบบโอ๊ยประกาศเลิกกิจการเลยหรือว่าปล่อยให้ร้อยเอกธรรมนัสหรือว่าน้องชายแบบแยกวงไปอะไรเงี้ยพี่ว่าอันนั้นน่ะแกจะไม่มีวันยอมแบบนั้นน่ะคือต้องพยายามอย่างถึง่ที่สุดก่อนแต่พี่เชื่อว่าเพราะว่าคนในพรรคบางคนเนี่ยก็บอกให้ฟังพูดให้ฟังว่าคือเขาก็มองเห็นอนาคตที่มืดมนเหมือนกัน
ใช่ใช ใช่
ว่าเฮ้ยมันจะไปต่ออะไรยังไงฮะ
คือจะหาทางยังไงอ่ะยิ่งทอดเวลาไปเนี่ยมันก็ยิ่งห่างเลยนะยิ่งห่างไกลต่อความเป็นไปได้ในการหาทางลงแล้วอะ
ใช่ แต่ ใช่แต่เขาก็มีข้อเสนอว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะให้ไปยุบรวมไปย้ายไปอยู่กับเพื่อไทยเขาก็คิดว่าเฮ้ย
อืม <clears throat>
ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็สามารถเป็นหัวหน้าพรรคได้ในอนาคตแต่ว่ามันก็ต้องมีโอ้ทุนอะไรเยอะหรือแม้แต่บิ๊กป๊อตเนี่ยตอนนี้บิ๊กป๊อตเนี่ยเหมือนกับว่าตอนแรกอะตัดสินใจนะว่าพร้อมที่จะมานำพรรคเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมแต่ตอนนี้เหมือนบิ๊กป๊อตเนี่ยไม่ค่อยชัดเจน
อืม